สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้มาพบกับยิ้มอีกครั้งแล้วนะคะกับการรีวิวบ้านสวยในจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งวันนี้เราพามาชมบ้านสวยๆในโครงการร่มเย็น สอง ค่ะ ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่เองนะคะ ซึ่งโครงการนะคะก็อยู่ในทำเลดี อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ทั้งตลาดและศูนย์การค้า อาทิเช่นนะคะศูนย์การค้า ซี เค พลาซ่า อยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาลปลวกแดงและโรงพยาบาลปลวกแดงด้วยล่ะค่ะ ภายในโครงการเองนะคะเขาก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮ้าส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่น และพื้นที่ส่วนกลางไว้คอยบริการลูกบ้าน รวมถึงภายในโครงการค่ะ เขายังมี community นะคะให้กับลูกบ้านได้ใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร ร้านสะดวกซักนะคะต่างๆด้วยล่ะค่ะ มีเจ้าหน้าที่รปภคอยดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง คุณผู้ชมพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ พามาถึงแล้วค่ะกับบ้านเลขที่ เจ็ดเจ็ดเก้าทับสองศูนย์สาม บ้านหลังนี้อยู่บนถนนเส้นแมนหลักของโครงการเลยค่ะทำให้เดินทางเข้าออกง่ายนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวหลังกำลังดีทำความสะอาดง่ายด้วย ด้านในเนี่ยมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และจอดรถด้านหน้าได้ หนึ่ง คันกับขนาดพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย เดินเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะถูกออกแบบมานะคะเป็นห้องโถงหลังคาสูงค่ะทำให้ตัวห้องเองค่ะดูโปร่งและก็โล่งนะคะ และก็เป็นพื้นที่ขนาดกว้างเลยล่ะค่ะ ลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งเป็นห้องต่างๆได้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นห้องรับแขกบริเวณกลางบ้านก็สามารถทำได้นะคะ กับการวางโซฟาชุดนะคะ เพิ่มเติมกับชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ในแบบที่คุณชื่นชอบเลยค่ะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านเอง สามารถที่จะตั้งโต๊ะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ หรือจะแบ่งเป็นมุมห้องทำงานนะคะ กับโต๊ะทำงานและก็มุมห้องอดิเรกได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีการ built-in นะคะ เป็นตัวเคาน์เตอร์ไว้บางส่วนแล้ว พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้ค่ะ หรือจะ built-in นะคะในการดีไซน์เป็นมุมห้องเก็บของก็สามารถทำได้ และบริเวณด้านหลังเนี่ยเราได้ต่อเติมแล้วนะคะ ทั้งการเทพื้นนะคะ แล้วก็หลังคาค่ะ รวมถึงการ built-in เคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจานไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในการทำอาหารกับประกอบอาหารเป็นครัวไทยได้แบบสบายๆ และยังมีพื้นที่กว้างๆนะคะ ทำเป็นพื้นที่ซักล้างและมุมตากผ้าได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก แล้วก็ฉากกั้นนะคะ กับห้องอาบน้ำได้อย่างเป็นสัดส่วน รวมถึงสุขภัณฑ์ครบครันเลยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมดเนี่ยสองห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกที่ยิ้มพามาชมเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างพอสมควรคุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด King Size เพิ่มเติมทั้งตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งเข้ามา ยังมีพื้นที่ให้เดินแบบเหลือๆค่ะ พร้อมกับนะคะยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน มีขนาดใหญ่พอๆกันกับห้อง Master Bedroom เลยค่ะ ห้องนี้วางเตียง King Size เพิ่มตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ในแบบที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยหรือเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ก็เรียกว่าดีไซน์ในแบบที่คุณชอบได้เลยค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านร่มเย็น สอง เริ่มต้นที่บริเวณหน้า ซี เค พลาซ่า จากนั้นขับตรงไป หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนน สามศูนย์แปดศูนย์ ขับตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านสวยหลังนี้ในโครงการร่มเย็น สอง รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ สามารถติดต่อหาเราผ่านทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางน้องใหม่ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีทีมงานที่จะคอยให้คำแนะนำและบริการเสนอสินเชื่อฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีทำเลในดวงใจ พิมพ์มาบอกเราได้นะคะ ทีมงานเราจะคัดสรรทรัพย์สวยๆและพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดหน้าที่ของยิ้มลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ